ครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่ม รายการ lab นะครับ แบบที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ วิธีการเพิ่มผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของการเพิ่ม COVID-19 PCR เป็นแบบ PCR นะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกแล้วก็ใส่รายการ COVID-19 PCR ลงไป สมมติผมใส่ไปแล้วนะครับ มาตัวอย่างใส่ มันก็จะขึ้นมาที่ด้านซ้ายมือ ไอ้ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดอย่างอื่น ราคานะครับ รหัสการเงินนะครับ ใส่เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ในการบันทึกนะครับ มันจะมีหลายบรรทัดที่เราจะต้องใส่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ผลที่มันเป็น detect แล้วมันจะต้องมีการคีย์ค่าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เราก็ใช้วิธีง่ายๆครับ เราก็เพิ่มบรรทัดเข้าไป มันเหมือนแบบฟอร์มแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็บวกบรรทัดแรกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ค่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็ใส่ค่าของรายการนะครับ ซึ่งในรายการมี 4 ค่าใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น drop list นะครับ แล้วก็ใส่ค่าโดยใช้เครื่องหมายคอมมาขั้นตามที่ยกตัวอย่างในการ ใส่ ATK ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะพูดแบบสรุปนะครับ ก็คือผมก็จะใส่นะฮะใส่รายการ 4 ค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตกลงมันก็จะได้รายการตัวนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเพิ่มรายการตัวที่ 2 รายการนี้ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่มเป็นเหมือนบรรทัดว่างๆ ที่บอกแค่ว่ากรณีผล detect หรือ inconclusive เนี่ยนะครับ มันจะต้องใส่ค่า CT นะครับ เราก็ใส่บรรทัดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ข้อความนี้ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มบรรทัดอันนี้ขึ้นมา เป็นบรรทัดของค่าที่เราใส่ ค่าแรกก็คือ ค่า ตัวนี้ครับ ORF ตัวนี้นะครับ มันเป็นค่าตัวเลขนะครับ เป็นเลขที่เราจะพิมพ์โดยที่เราไม่สามารถทำเป็น drop list ได้ เวลาที่เราเลือกตัวชนิดตัวนี้ให้เลือกเป็น free text นะครับ อันที่ 2 เป็นค่า n gene เราก็บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ค่า อันที่ 3 ก็บวกเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รายการที่เราต้องค่า CT ที่เราต้องใส่เข้าไปเนี่ย 3 ค่า นะครับและค่าที่ใส่ก็จะเป็นลักษณะ free text คือใส่ตัวเลข หรือใส่ข้อความได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่เราเว้นวรรคตัวนี้ครับ เวลาที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ เราสามารถที่จะ เนี่ยฮะผมก็เว้นวรรคนะครับ เพื่อให้ความสวยงามนะครับ จัดลำดับตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ วิธีการนะครับ